ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเราค้นหามันก็จะเจอ ทุกๆครั้งที่เรา ประสบอะไรบางอย่างที่มันไม่ทำให้เรามีความสุขเนาะหรือว่ามันทำให้เราวิตกกังวลหรือเครียด ถ้าเรามองดีๆนะหลายๆครั้งเราคนหนึ่งที่จะเป็นแบบว่า มันก็ยากนะที่จะมองหาสิ่งดีๆจากสิ่งที่เป็นแบบเรามองมันไม่ดีอยู่แล้วอะในความโชคร้ายมักมีความโชคดีซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเราหาจริงๆมันก็จะเจอ หลายๆครั้งที่เราวิตกกังวลหรือมีความเครียดเกี่ยวกับสถานการณ์บางอย่างที่เราเหมือนแบบว่ามันจะหาสิ่งดีๆจากสิ่งนั้นไม่ได้ว่าเรามองมันเป็นภาพลบหรือมองสถานการณ์มองเหตุการณ์ภาพแบบนั้น สถานการณ์แบบนั้นเป็นลบอยู่แล้วอะเนาะมันยากที่จะหาข้อดี ให้แบบเจออะ แต่สุดท้ายถ้าเราตั้งใจจริงๆหรือค้นหาจริงๆหรือโฟกัสแต่เรื่องไหนสิ่งนั้นมันจะขยายถ้าคุณโฟกัสแต่เรื่องลบลบก็จะขยายสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเพิ่มพูนขึ้นน่ะแต่ถ้าเราโฟกัส สิ่งที่ดีจากสถานการณ์ที่แม้จะไม่เป็นใจ แต่สุดท้าย สิ่งที่ดีมันก็จะพอกพูนเพิ่มพูนขึ้นเนาะ เหมือนกันวันนี้นะเราเอารถไปเข้าอู่เนาะคือหลังเลิกงานแล้วเราก็รถมันมีเสียงดังอะ เราก็ภาวนานะให้เวลาไปถึงอู่อะให้มันมีเสียงเพื่อจะให้ช่างเขาได้รู้ว่าเสียงมันมาจากตรงไหนแล้วเขาจะได้ซ่อมถูกที่ถูกจุดเนาะ เหมือนกันเราก็เลยแบบ ระหว่างที่ขับรถมาเพื่อนๆมันไม่มีเสียงอยู่นิดเดียวอะนะแต่เวลาเราขับไปเอง ขับไปที่อื่นขับไปส่งลูกเมื่อเช้าเนี่ยก็ ไปถึงที่ทำงานก็ยังมีเสียงแบบหอนน่ะเนาะเราก็เลยแบบ ถ้าตอนเย็นเนี่ยภาวนานะลูก <chuckles> พูดกับรถบอกว่าขอให้ มีเสียงนะขอให้รู้จุดที่จะซ่อมนะรู้แหล่งที่มาของปัญหาอะไรเงี้ยเวลาไปถึงอู่จริงๆเพื่อนๆไม่มีเสียงอะไรเลยเนาะไม่มันก็เลยทำให้เราแบบไม่รู้แต่เวลา เราก็โชคดีนะเราก็คือแบบตั้งใจที่ จะนั่งแท็กซี่มาหลังจากเอารถไปฝากไว้เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานวันเสาร์ก็จริงแต่เราต้องทำงานอะเนาะ ก็เลย กะจะนั่งแท็กซี่มาพอดี อู่อะ ช่างอะก็บอกว่ากำลังจะกลับบ้านพอดีเดี๋ยวกลับด้วยกันโอ๊ยเราก็โชคดีแล้ว แล้วก็ให้ ช่างเจ้าหน้าที่ของอู่อะขับรถแล้วทีนี้เราก็ได้ยินเสียงเราก็ได้ยินเสียงไอ้เสียงดังในรถเราก็เลยบอกว่าช่างเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเสียงเป็นแบบนี้แต่ว่ามันจะดังยาวกว่านี้อะไรเงี้ยก็ยังโชคดีที่ได้ยินเสียงบ้างเนาะหลังจากนั้นเราก็ นั่งรถมาแล้วก็ ลงจากรถก็พอดีโชคดีที่แบบว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันน่ะแล้วเราก็ลงจากรถเขาแล้วเราก็เดินจากเข้ามาในซอยเนาะในซอยบ้าน เผอิญโชคดีมาก แล้วมีคุณลุงอะที่แบบว่า บ้านของคุณลุงอะ อยู่ถัดจากเราไปเนาะเขาขับมอเตอร์ไซค์มา เราก็โชคดีที่ได้นั่งรถกับลุงมา แล้วก็ ไม่ได้เสีย ค่ารถไม่แบบได้เดินนิดเดียวเองเนาะคือเราตั้งใจว่าจะเดินออกกำลังกายด้วยว่าไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกายไง มีแต่แบบว่า ทำงานออฟฟิศเนาะทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอะนั่งอยู่แต่โต๊ะกับเก้าอี้อะไรแบบเนี้ยมันไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกาย เราก็เลยถือโอกาสนี้ว่าถ้าหลังจากลงจากรถช่างแล้ว เราจะเดิน แต่เผอิญก็มันมีความโชคดีที่แบบว่ามีราชรถมาเกยเนาะมารับเราส่งถึงที่บ้านอะไรแบบเนี้ยเนาะมาถึงที่บ้านแล้วเราก็รู้สึก ดีใจนะเรารู้สึกยิ้มแบบมีความสุขว่าแม้จะสิ่งต่างๆมันเหมือนดูมันจะไม่เป็นใจดูเหมือนสถานการณ์นั้นจะไม่โอเค แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็รายล้อมด้วยพลังงานดีๆที่แบบว่าความโชคดีที่ เรายังมีเรายังได้รับอะถ้าเรามองหามันจึงจะมองเห็น เราก็เลยเข้าใจคำนี้เลยเนาะถ้าเรามองเห็น มองหาโอกาสดีๆมองหาความโชคดีแม้แต่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามเราก็จะเจอ เนาะเรามาถึงบ้านแล้วเราก็เลยเนี่ยบันทึกคลิปแล้วเราก็มานั่งดูหนัง คือเราปล่อยอารมณ์เลยว่าวันนี้วันศุกร์ถึงแม้พรุ่งนี้เราจะทำงานก็จริงแต่เราขอเราไม่ได้ขี้เกียจเราไม่ได้ นั้นแต่เราอยากพักผ่อนเราอยากเฉลิมฉลองเราอยากให้รางวัลตัวเองเราก็เลยแบบ ให้ผ่อนคลายเนาะเราก็เลยดูหนังซีรีส์เป็นเหมือนหนังที่เป็นแบบ อัศจรรย์อะไรมหัศจรรย์อะไรแบบนี้เราชอบหนังแบบเนี้ยเนาะก็เลย มาแบ่งปันเพื่อนๆดีกว่าว่าสิ่งดีๆซ่อนอยู่ใน สิ่งที่เรามองเห็นว่าแย่ เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเรามองหาอะไรเราจะมองเห็นขอบคุณเพื่อนๆนะคะโชคดีและมีความสุขกับทุกสิ่งมองหาจึงมองเห็น